สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องรุ่งอรุณแห่งราชาปีศาจตอนที่ 3 ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ยืนขึ้น ขาสั่นน่าสงสารมากเลยนะครับ <laughs> จำไว้เลยนะครั้งต่อไปมันจะไม่ง่ายแบบนี้แน่ๆ ข้าจะต้อนเจ้า คอยดูให้ดี ขู่แบบน่าสงสารนะครับ เยี่ยวราดเลยนะครับ <laughs> ตลกชิป ไปแกล้งเจ็บนะครับ ถอนหายใจไปฟอดหนึ่ง แม่สาวน้อยกำลังซุ่มดูอยู่บนต้นไม้นะครับ มันเป็นไปได้ยังไง นั่นคนคนนั้นที่ช่วยข้าไว้อย่างนั้นเหรอ ทำไมไม่ใช่เขากัน แต่แผ่นหลังของพวกเขา ทั้งคู่คล้ายกันมากเลย สวยจังนะครับสาวนี้ สับสน ดูนั่นสิ เจ้าเสี่ยวหลางมันกลับมาแล้ว ดูหน้ามันดิ ชิถูจางเย่ ต้องเอาชนะมันได้อย่างง่ายดายแน่ๆ มันก็แย่พอที่จะโกรธเคือง ท่านชิถูจางเย่น่ะ แต่เจ้านั่นน่าจะรู้ตัวเองว่าไม่ควรยอมรับคำท้า แต่ช่างน่าเศร้าเราไม่ได้ดูว่าท่านชิถูเอาชนะมันได้ยังไง แค่คิดก็สนุกแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ามีเพรังสีอำมหิตนะครับ กำหมัด แล้วก็ตัดมาอีกทีหนึ่งก็มาที่สนามประลองเลยนะครับ เหล่านักสู้ทุกท่าน หมาป่าเดียวดาย vs สัตว์ร้ายระดับ 3 เสือผ่าปัตตภี ทางเดียวที่จะออกไปจากที่นี่ได้คือฆ่าคู่ต่อสู้ของเจ้าซะ ว้าว้าเริ่มได้ยาเลขจับเสือเหวียงนะครับ ใครจะเป็นผู้เหลือรอดเป็นกันครับยาสู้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 งั้นสิ่งนี้เหรอที่เจ้าอยากให้ข้าได้เห็นเด็กน้อย ค่ะท่านหยา <coughs> เขามีคุณสมบัติตามที่ท่านต้องการค่ะ นักรบระดับเริ่มต้น สู้กับสัตว์ร้ายระดับสูงเหรอ เขาได้ตายแน่ ฮุฮุ อาจจะไม่นะคะท่านหยา ถ้าเขารอดแล้วก็ข้าจะให้โอกาสเขาบนเตียงหลักของข้า น่ากินจังเลยนะครับท่านหยา เยี่ย ดูพระเอกดีครับ กล้ามบึกมาก ยาตึงอัศ สัตว์อสูรปลิวไปแล้วนะครับ โยนออกไปแล้วครับ ตึง ตาย ปุ่ม อย่างเท่ ก็จบตอนที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และ